จะขออาสาสมัครเอาน้ำขวดบรรทุกรถ ปิกอัพส่งไปเข้าไปที่โน่นเลยครับ ทางโน้นต้องการน้ำด่วนฮะ ถ้ามีแนวตำรวจขวางกั้นก็ยังต้องเอาน้ำส่งให้พวกเราที่โดนแก๊สน้ำตาให้ได้และทุกคนให้มีน้ำคนละขวดอยู่ในมือนะฮะ ตอนนี้ต้องการอาสาสมัครขับรถเอาน้ำขวดไปส่ง ถ้ามีตำรวจขวางกั้นก็จะต้องดันเข้าไปให้ได้ครับเชิญขออาสาสมัครครับใครมีรถปิกอัพครับ อาสาสมัครด่วนเลยครับที่จะใช้รถปิกอัพบรรทุกน้ำขวดมาเต็มเลยครับแล้วเราจะฝ่าด่านตำรวจไปช่วยพ่อแม่พี่น้องเรา ตาให้ได้ครับ
ครับ
เราต้องการสิ่งของดังนี้นะคะ น้ำขวด
น้ำขวด
วันนี้ขอน้ำขวดนะคะ น้ำขวด ผ้าผืนขนาดเท่านี้ ผ้าผืนขนาดเท่านี้นะคะ
แว่น
แว่นตาแบบนี้ แบบที่ใส่อยู่อย่างนี้
แบบนี้จะเอาไม่อยู่นะฮะต้องเป็นแว่นดำน้ำนะครับขอเป็นแว่นดำน้ำนะครับมูลค่าอาจจะสูงนิดนึง
นะคะ
ถนนรอบรัฐสภาเพราะฉะนั้นตำรวจไม่ ควรที่จะใช้แก๊สน้ำตามาจัดการพ่อแม่พี่น้องที่ชุมนุมอย่างสงบสันติรัฐบาลนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะต้องรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้เพราะประชาชนใช้สิทธิ์อย่างสงบและสันตินั่งอยู่ในบริเวณถนนหน้ารัฐสภาเท่านั้นโดยไม่ได้ปีนเข้าไปในรัฐสภาแต่ตำรวจกลับสลายการชุมนุมโดยใช้แก๊สน้ำตาอย่างแรงจนลมของแก๊สน้ำตาได้พัดแก๊สน้ำตามาถึงบริเวณทำเนียบรัฐบาลบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออาสาสมัครนะครับที่มีรถปิกอัพบรรทุกน้ำมาเลยครับให้เป็นจำนวนมากจะฝ่าด่านตำรวจเข้าไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่หน้ารัฐสภาได้ครับ
เอาละครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หน้าบชน.ยิงแก๊สน้ำตาใส่พวกเราแล้วอ้างว่าไม่รู้ใครยิงมาแต่วันนี้หน้าสภาตำรวจเห็นตำรวจชัดๆยิงพวกเรา พี่น้องครับต่อไปนี้ เราจะให้แกนนำรุ่นสองแกนนำที่รับหน้าที่นำการเคลื่อนไหวของพวกเราในที่สภาแห่งนี้ มาพูดคุยกับพวกเรานะครับพี่น้องปรบมือคุณสาวิตแก้วหวาน
สู้ไม่สู้ พี่น้องครับขอทางรถพยาบาลนิดนึงนะครับด้านหน้าเวทีขอทางรถพยาบาลนิดหนึ่งยังมีพี่น้องเรายังบาดเจ็บอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับก่อนที่จะพูดอะไรก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเราที่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือเปล่าพี่น้อง ถึงแม้จะบาดเจ็บแต่เป็นวีรกรรมที่กล้าหาญใช่หรือเปล่า เราไม่มีอาวุธอยู่ในมือใช่ไหมพี่น้อง ในช่วงสถานการณ์นั้นผมก็อยู่ที่สามแยกพิชัยมีตำรวจกระนาบเข้ามาทั้งสองข้าง ด้านถนนราชวิถีที่ตรงไปสังฮีเขาตรึงกันแต่กลางคืนแล้วใช่หรือเปล่า แต่ด้านขวามือที่ตรงมาจากถนนพิชัยจู่ๆก็โผล่เข้ามาเดินบ้างวิ่งบ้างใช่หรือเปล่าพี่น้อง แล้วก็ แก๊สน้ำตาและกระสุนนักแรกก็ออกมาจากถนนพิชัยใช่หรือเปล่า ไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเจรจาว่าจะดำเนินการอะไร อยู่ๆก็กระสุนและแก๊สน้ำตานัดแรกก็พุ่งออกมาจากแยกพิชัยใช่หรือเปล่าพี่น้อง ในขณะที่พวกเราบอกว่า ให้พวกเรานั้นอยู่ในที่ตั้งเราจะใช้แนวทางสันติวิธีซึ่งก็เป็นวิถีของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เราได้ใช้เสมอมาใช่หรือเปล่าพี่น้อง แต่อยากจะกราบเรียนพี่น้องทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าการจู่โจมในครั้งนี้ไม่มีการเจรจาใดๆใช่หรือเปล่า พี่น้องในสามแยกพิชัยเป็นพยานได้เป็นอย่างดี นะครับจู่ๆเขาก็ยิงแก๊สน้ำตาอย่างที่คุณตั้มบอกก็คือว่ามันยิงอยู่ในระดับหน้าอกแล้วก็
มาณจุดนั้นครับและพี่น้องรอพวกเราอยู่นะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับจนกว่านะครับจะมีการสั่งการด้วยรถ ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเขายังระดมยิงแก๊สน้ำตาใส่พันธมิตรประชาชนไม่หยุดเลยพี่น้องยังยิงอยู่ไม่หยุดเลยพี่น้องเรายังอยู่หน้าสภาขาดน้ำไม่มีผ้าไม่มียาล้างตาไม่มีทุกอย่างเลยมีอย่างเดียวหัวใจ ออกจากบ้านมาแล้วมาดูหัวใจพี่น้องที่หน้าสภาออกจากบ้านมาแล้วมาดูคนไทยโดนรังแกที่หน้าสภาใครอยากดูวันนี้มีเรื่องใหญ่ให้ดูกันที่หน้าสภาและถ้าใครอยากสู้ เราจะสู้กันที่หน้าสภาและทำเนียบที่นี่อยากสู้ออกมาสู้ด้วยกัน ใครเป็นนักสู้ออกมาสู้ด้วยกันนะคะเดี๋ยวนี้เลยนะคะเดี๋ยวนี้
เรายังยืนยันการต่อสู้อย่างสงบ เพราะฉะนั้นตำรวจและรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมใดๆทั้งสิ้นที่จะยิงแก๊สน้ำตาใส่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชุมนุมอย่างสงบและสันติที่หน้ารัฐสภาขอยืนยันนะครับเราไม่ได้ปีนและล่วงล้ำเข้าไปในบริเวณรัฐสภาเรานั่งอยู่ในบริเวณและยืนอยู่ในบริเวณถนนที่หน้ารัฐสภาและข้างรัฐสภาเท่านั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบที่ยิงแก๊สน้ำตาใส่ประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง
เราจะออกจากบ้านออกจากที่ทำงานมาที่ทำเนียบรัฐบาลและรัฐสภามานั่งเฉยๆให้มันยิงแก๊สน้ำตาใส่สู้มันแบบอโหสิอหิงสานั่งกันแบบนี้ยืนกันแบบนี้สองมือเปล่าและหนึ่งมือตบกับหนึ่งหัวใจ
พ่อแม่พี่น้องครับยังมีการสามารถถ่ายทอดสดจากหน้าบริเวณรัฐสภามาได้คุณสาวิตยืนไฮปาร์คนำประชาชนอยู่อย่างเข้มแข็งรวมทั้งคุณไม้สิริชัยไม้งามและก็คุณ
สำราญรอดเพชร
สำราญรอดเพชรครับ
พี่น้องคะพี่น้องจากราชบุรีแจ้งข่าวมาแล้วค่ะ ราชบุรีเต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะรถตู้จอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพร้อมกับแพทย์ค่ะแพทย์กับประชาชนที่ราชบุรีกำลังเดินทางมาแล้วค่ะพี่น้องเขาบอกว่า ไม่อั้นทั้งวันและทั้งคืนโรงพยาบาลที่ราชบุรีแพทย์และพยาบาลเดินทางออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
พี่น้องครับมันถึงจุดที่จะต้องพิสูจน์ว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสู้ไม่ ครับพี่น้อง เราต่อสู้ยืนหยัดทุกคนนะครับ100 กว่าวันพลีชีพเพื่อชาติวันนี้รัฐบาลทรราชได้เอาตำรวจชายแดนนะครับซึ่งควรจะไปปกป้องปราสาทพระวิหารแต่เอามาปราบประชาชน
พี่น้องคะพี่น้องคะ พี่น้องคะ หาดใหญ่สงขลาใส่เสื้อเหลืองเจอกันหน้าสถานีรถไฟมีรถบัสเต็มออกเต็มออกไม่อั้น